แล้วบีไม่นะ
กระดูกอ่อน กระดูกพอดีย่ำ พอดีกินเลยเนาะ
เจ้าหลายเด้อ เผ็ด การพี่น้องเอ้ย
การเยอะ
การแค่ว่า
อ้าว อุ่นกินนี่อุ่นอีกนะ โคตรบลางบลาง เผลอกะว่าผิดว่าพลาดแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้กะ สำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุคู่สุคนเด้อ แล้วก็สำบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวเนาะ แล้วก็สำบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทย แล้วก็สำบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศนำ ที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะ แล้วก็ทักทายสำบายดียามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะแม่น้องแตนกะบ่ได้เข้าดงเข้าป่า แล้วก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินเลยพี่น้องเอ้ย จากที่แม่น้องแตนขึ้นมาแต่วัดทำบุญนะ กะแม่น้องแตนกะสิได้มีเวกมีงานอยู่เฮือนอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีเขาเจ้าแบบพ่อลุงของแม่น้องแตนน่ะ ได้ไหมเขยนะ เขยกะบ่แม่นไหมหม้อเงินเนาะพี่น้องเอ้ย ไหมเขยเขา เขยโผน้องสาวนะ เขาว่ากินหมูตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย กะแม่น้องแตนกะ ถ้าเว้าไปกะแม่น้องแตนกะไม่ค่อยรู้จักไปเลยเรื่องนี้นะ กะตอนนี้กะเขาจะไหมเขยนะว่าสิกินหมูตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนกะสิได้ไปเบิ่งเขาเจ้าก่อน กะกินอยู่เฮือนแม่น้องแตนนี่พี่น้อง ไม่ได้กินอยู่ซี่เลยนะ กินอยู่เฮือนแม่น้องแตน เพราะว่าอันพ่อลุงน่ะ แบบพ่อลุงแม่น้องแตนเนาะ เจ้าคู่เจ้าคนน่ะนะ กะได้มาอยู่เฮือนแม่น้องแตนนี่นะ เดี๋ยวแม่น้องแตนกะสิได้ไปเบิ่งก่อน ก่อนที่แม่น้องแตนจะไปกะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณเนาะ FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจเฮอแม่น้องแตนเนาะ แม่น้องแตนกะขอขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เลิกเข้ามาเบิ่งแม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องแตนแน่ พอได้มีกำลังใจอีกคลิปต่อไปแน่ ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะสิได้ไปก่อน ถ้าแม่น้องแตนเว้าเผลอกะแม่เว้าผิดเว้าพลาดกะแม่น้องแตนกะขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าแม่น้องแตนตอบคอมเมนต์ช้ากะแม่น้องแตนกะขอโทษขออภัยเนาะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ไปก่อน เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ย่างไปเบิ่งก่อน เพราะว่าเขาไหมเขยนะกินหมูตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย โผไหมเขยนะเป็นโผน้องสาวแม่น้องแตนนะ ลูกพี่ลูกน้องไว้แล้วกะ หมูกับหมูเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เฮือนแม่น้องแตนก็มีเล้า เล้านะกะเคยหักแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนะแม่น้องแตนว่าสิเก็บเงินเว้นเอ็ดเล้านะ แต่คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย เงินกะ เฮ็ดบุญหาพ่อกะพอดีหมดพอดีโทษเลยพี่น้องเอ้ย กะแม่น้องแตนกะเดี๋ยวนี้กะคือว่าแล้วเนาะ คลิปกะไม่ค่อยไปปะเลิศแล้วนะ กะแม่น้องแตนว่าสิเก็บเงินไว้เอ็ดเล้าแน่นะคะ เล้าแม่น้องแตนน่ะ โตมุงหญ้านี่พี่น้องเอ้ย เล้ากะหมุนอันนั้นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย พังหมดละ แต่ว่าข้าวอยู่เล้ายังมีอยู่นะฮะ มันเย่แล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะแม่น้องแตนว่าสิเปลี่ยนใหม่ฮะ กะคือว่าละ ตอนนี้เขากะกำลังเอาเลือดมันออกอยู่พี่น้องเอ้ย หมอเงิน หมอเงินก็เป็นเขยเขาได้พี่น้องเอ้ย อันนี้กะน้อง อันหลานเนาะ น้องสะใภ้พี่น้องเอ้ย ต้มลูกไม้นะ ลูกไม้กะ ลูกไม้ไหลทั้งหมดเต็มหม้อเลย ต้มเว้นกินกับแจ่วพี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายหวานลูกไม้กะ เขาเอามาแต่บ้านเขาเจ้าพุ้นนะ โอ้ ควัน ขูดขนมันออกพี่น้องเอ้ย มันนี่กะ หมูอันใหม่เขยก็ใหญ่เนาะ ใหม่บ่เงินน่ะกินเพอกินควายบ่ ใหม่บ่เงินน่ะใหม่กินควายบ่หน้าน่ะ
ควายแล้ว
บ่ บ่เงิน
พูดจะมาพัน
อยู่ที่เรื่องหมู ซีหมูป่านะ
เออ ต้องเอามาอยู่ เออ เพราะเราไป ผู้เฒ่า มาโทรหาผู้เฒ่า
อันนี้ก็พอเดียวเอาขนมันออก สีเก้งๆ ให้มันสีขาวๆ งามๆ เพื่อนางสีแฮมๆ พี่น้องเอ้ย ไฟกะพอดีลุกได้ใจเลยนะ นี่กะพอเดียวขูดขนออกมากะได้หมดแล้วพี่น้องเอ้ย กะสิจี่หนังเฮอมันสีแฮมๆ นะ หมูก็พอดีกินเลยพี่น้องเอ้ย เอ้า
โอ้ดีขี้คร้าน ได้ทำเงิน บ่เชิง บ่เชิง ความมันคนบ่ดี เอาปกติเต๊ะ ตาหมู่เนาะ
หนังก็แฮมไหม้แล้วพี่น้องเอ้ย กะจี่แล้ว แล้วก็ได้มาล้างพี่น้องเอ้ย ล้างแล้วก็ขูดเนาะ ขูดขี้ดำมันออกไว้แล้วก็ มาเก็บปัดขา ปัดขามันอ้อแลสีมันอ้อพี่น้องเอ้ย ผู้โคกินกระสาบคนนึงพี่น้องเอ้ย นี่ก็พักเป็นตอนว่าอันจะแกงเอาพี่น้องเอ้ยไม่ได้ลาบแล้วแกงเอานะ ว่าหมูกะใหญ่เติมหาเขาว่าแกงเอามันยังไหวเนี่ยเพราะว่าอัน พอลุงเพิ่นก็จะกินข้าวแล้วตอนนี้ก็ ตัวนี้ก็ปิ้งพี่น้องเอ้ย ปิ้งอันเยอะเสื้อเลิศให้อัน พวกเฒ่าพวกแก่กินนะ ควันถมถวายเลย
แล้วบีไหมนะ
ไอ้เรื่องมันเงินช่วยลาบบ่นะ
โอ้ ซอยลาบ
มันไปซอยหนังมันอย่าลาบเอาพี่น้องแต่ก้าว่าอย่าแกงนะกระดูกมันน่ะแกง หนังกับสีมันน่ะลาบเอา
กระดูกมันแกงเอา หม้อนั่นเป็นเพราะว่านั่งหิวไฟนี่ก็
อันนี้ก็สาวไม่นุ้ยเป็นเอฟพวยสาวไม่นุ้ย
ข้าวสังคู่จ้า
โลข้าวสังคู่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ อันนี้มันเลอที่อันเว้นข้าวเมื่อเช้านี่นะก็พอเดี๋ยวมาโลกินนะ แสเป็นบอล
ป้าเขาเบิร์นอันนี้จะนั่งนั่น
เอ็ดเลยนี่นะตามเสื้อแกงบ่พักกันคำพูพักอีเลิศนี่นะ
ตำข้าวเบอร์ชื่อแกง
ผานะคะ หมดตอนนั้นเราผาเฮิรนแม่นางแตนนะ
ก็หมดเท่านี้น่ะเห็นมันเลย เพราะนี่แหละใช้
<laughs> ทุกอย่างว่ามองไอ้นะเฮิรนแม่นางแตนนะเนาะ มีกับเจ้าคือเบียวมานำแน่
ที่ว่าอันมีเอาผัดมองความ
เออ
มันเป็นจะเอาแบบเอาไป ได้ย้อนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ได้ย้อน ได้ย้อนอยู่บ่
ได้ เอาแห้งชูนี่แหละ
เอาแห้งจู
เออจังหวัดจักได้จักดอนชองดอนบู เบิ่งดู อากาศใช้หัน
ทั้งไล่โหเส้นบึ้นๆแล้วพี่น้องเอ้ยพากะ
เกือบลุกตะบะ
อันนี้บอลกรูจะแกงนะ
นั่นแล้ว
หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยอ้าวย้ายไปย้ายมาอยู่ครกนะคะ
หาบนแน่น
ได้แกงกระดูกมันพี่น้องเอ้ยนี่กะ
กระดูกจะแซ่บได้กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนกระดูกพอดีย่างพอดีกินเลยเนาะ
ผู้อยู่ตะเฮิน
ใส่เมิดนะพอดีเสื้อมคิดพี่น้องเอ้ยวันนี้กะปรุงเครื่องก่อน อันนี้ก็ได้
จังหวะพี่น้องเอ้ย
ข้าวเบิร์
จะเชื่อเคยบ่นี้
ใช่
ใส่เป็งโน่วันนี้กะ
เฮาจักละเราว่าเจ้าเฮ็ดกินน่ะมันต้องใช้เกินนะหลาย
ได้สึกคือเป็งโน่พี่น้องเอ้ย
หมูมักเข้ม
ตอนเยอะเนาะนี่ตอนนี้เยอะเลยอู้ยังไม่ตอนเนาะ
สิปิ้งเด้อพี่น้อง
ป้าฮะ ปิ้งรถแม่น้องแตนอนุญาต
ล่นแล้วปิ้งไม่
เอา
ปิ้งไปเลย
อ้าวก็ล่นแล้วก็แต่ง
เอาฮะเอาล้วนอันซีนตอนนั้นวินหูแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้าเอ้ยหล่น
เด้ออยู่ดีๆก็ล่น
ไม่ยา
พวกกินก็เอาเมื่ออันเอาพวกทำแล้วเอามาติดห้ามนำ
เอ้ยยังมาแล้ว
หน้าอันนั้นนึง
เพิ่นแม่น้องแตนเวทแล้วเวทอีกพี่น้องก็ยังอีเวทนึงแล้วเขาแนวน้ำนี่กะได้มีเวทอีเพิ่นแม่น้องแตนนะ นี่กะแม่น้องดำเพิ่นได้ปิ้งซีนอีกเพราะว่าเตาไผ่นะมีสามเตาพี่น้องแม่น้องแตนซื้อมาเว้นนะ
มัน
เวทแล้วก็เวทอีกเวทแล้วเวทอีกเวทหลายเวทพี่น้องเอ้ยบาเฮิรนแม่น้องแตนนะมีแต่เวท กะแล้วเขาแล้วน้ำนี่ก็ยังเวทอีเวทใหญ่บัดนี้นะ เวทก็คืออันแจกข้าวบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย กะแม่น้องแตนก็ได้เก็บเงินล่มๆไว้หลายก่อนจึงได้เอ็ดอีเทอนานะ
ยังว่าได้มีบ่อนตั้ง
อันนี้โพเฮิน สีมันสุกกันพี่น้องเอ้ยเฮายังอันเชิญข้าวเบอร์นะ
มันนี่แม่นอัน
แกงกระดูกหมูกะ สาวแม่นุ้ยเพิ่นได้ซื้ออันข้าวเบอร์แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เสื้ออันข้าวเบอร์ผักอีเลิศพี่น้องผักกำพูนะมันก็สีเขียวๆคือน้ำจะนางนี่ล่ะขึ้นก็สีหอมๆแน่ เอ้ยเดี๋ยวพอเดินกินไส้มันบ่นะ ตับมัน
ของแนวธรรมดามันก็มันท่านโคกเอาลงพิโคแล้วไพ่ว่าแต่เหิงน้อยเนาะ
ยกคำมีเบา
เดี๋ยวแมงแตงก็สิได้กินน้ำเขาก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคือมันตะวัดแล้วก็ไม่ย่ำเข้าเลยนะ
เว้าเนี่ยเอาขึ้นแล้วก็เอาลงตีกับ อันนี้อำอึ้งนึงชองอยู่
อ้าววาริโพยแล้วคุณนี้จะไพ่บ้างบ้าง
ตับไตไส้พุ่ง ท้องตึงปี
อันนี้ดาดอันเอ็ดลาบมาบ่ปะนิม
แม่นล่ะ เอ็นลาบเนี่ย
ลาบมาโคจิลางำต่อไฟอยู่ถึงเทิน มีว่างพี่น้องเอ้ย
กระดูกมันนะแกง
สู้มันละแกง ฮะเอ๊ะมันสุกๆนี่ อันนี้ก็โคเคยสุกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเอาขึ้นไปปรุงอยู่เทิงพวกนั้นนี่ก็ แกงอันนี้นะอยู่เทิงเฮินพี่น้องเอ้ยพดละเดี๋ยวแมงแตงก็สิได้ปรุงก็ไปนี่นะสุกแล้วเขาว่านะ หอมมาเลยนะ หอมตวดๆแล้วพี่น้องเอ้ย แกงใส่ผักกำพูผักอีเลิศนะหอมหอม แกงผงหม้อก็พี่น้อง ฮ้อนฮ้อนขนาดเลย นี่ก็ได้ปรุงลงแล้วแมงแตงก็สิได้ตักเสื้อถ้วยก็พี่น้องเอ้ยตักอัน ย่อเท่าย่อแก่ค่ะ พอเนาะ ตักบ่หลายพี่น้องเอ้ย เต็มถ้วยน้อยนี่พอนะเอ้า ถ้วยปิ่นละ ตักกะหลายถ้วยเนี่ยได้พี่น้องเอ้ยไม่ได้ตักถ้วยเดียวนะ
ชื่อเลยเหมือนปีห้านะ
กินมาละ ไป ตักออกมาหลายพวกเราตักออกพี่น้องเอ้ย
มีแต่มันนะ มันแต่ลงเลย ไอ้ตะลุตังเลยมันไม่แช่
เฮ้ยเยอะลายบทฮะ
ไปไว้ได้บ่พักนะ
เรื่องมากินข้าวจ้ะ
อันนี้ก็ลาบกับเขาโคแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้เอาขึ้นมาปรุงนะ ถ้าเพิ่นไม่สามนุย
ตำคิดโค
ตำคิโค
กำลังตำอยู่
กำลังตำอยู่พี่น้องเอ้ยการอะไรนะ สิได้เสริมคีดบัดนี้ก็
น้ำปลาเฮิร์นกินกับพี่น้องเอ้ย
ฮะ กินสปรานเฮิร์นแล้วบ่ เผาเยอะ
เจออะไรกันเพชร
ตอนนั้นก็ปุ่นนี่นะว่าตะพุตะแม่ลิกันเมื่อกันเด้อ พี่ช่างว่าพี่ช่าง มาอยากเอ็นอะไร
แซ่บแล้วบ่
แซ่บสีเข้ม
หืม
สีเข้มเข้มพี่น้องเอ้ย
แซ่บสีเข้มๆ
ไม่เจอเกลือจักนิดเลยนี่เจอจะเป็นโง่ เรามาเจอ สีเข้มเข้ม
ผู้ซอยผู้พักก็ซอยพี่น้องเอ้ย
การพี่น้องเอ้ย
การเยอะ
การแค่พาเยอะมือละ
การแค่พักยมือทางไกลทางไก่ ฮุบเสื้อไหมล่ะฮุบเสื้อรถ
เด็กอุ่นกินอะไรเหรอ
เอ็ดจะได้อุ่นนะ
แก้มันบู
อ้าวอุ่นกินนี่อุ่นอีกนะพดบลางบลาง
ไม่เอ็ดเลยจามที่เธออุ่นแล้ว
แซ่บแกงหมูนี่นะเจ๊
อันนี้แล้ว
กินย่ำเลิกก็แซ่บย่ำนะ
แซ่บหนึ่งแซ่บอันนึงอีละ
โอ้ยอ่อนในน้ำถ้วยนะ
เอาไปใส่
ได้ตักแล้วแล้วก็ได้มายายตามกระโตกพี่น้องเอ้ยวันนี้กะ อันนี้กะมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนะแม่น้องแตนได้แกงหมูน้อยตัวหนึ่ง
มาดูกระโตกนะแน่
เพอกะว่าผิดว่าพลาดแล้วพี่น้องเอ้ย
โบ
โบ
มดตัวนี้ว่าเขาไม่พอนะ
พอแล้วจ้า อือหือ
เอานะ
อือหือ คน
อยู่ลุมไม่ได้
ลุ้มกับผ้าเดียวนึงอืม
เอาไหน
อันนี้ก็ แม่น้องแตนก็จะได้โจมพาข้าวให้พ่อลุงกินเนาะ ไปได้กินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ จากที่อันพาเดียวกินข้าวกินน้ำแล้วภาวะผวังแล้วก็แม่น้องแตงก็สิได้มาต้มลูกไม้อีกก่อนพี่น้องเอ้ย ลูกไม้ไหลนี่เต็มหม้อเลย ว่าต้มจนมันจืดเพราะว่า แม่น้องแตนก็ ต้มเว้นกินกับ แจ่วเนาะแต่ก็ว่าแม่น้องแตนไว้สิเอ็ดถุงอะนะแต่ว่ามันเป็นลูกไม้แฮมคืนพี่น้องเอ้ยเขาน้องใส่เอามาแต่บ้านในย้อนพี่น้องมันเป็นลูกไม้แฮมคืนแม่น้องแตนก็เลยบ่ได้เอ็ดถุงเลยถ้าเฮาเอ็ดถุงก็มันจะบ่เป็นตะกินนะเพราะว่าลูกไม้แฮมคืนพี่น้องเอ้ยแล้ว อันแม่น้องแตนว่าลูกไม้แฮมคืนนี่หมายความว่าลูกไม้นะหาตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ หากะมาต้มมื้อนี้อะนะพี่น้อง แต่ก็แม่น้องแตนว่าสิเอ็ดถุงแล้วบ่ยามมันนี่เป็นตะกินนะแม่น้องแตนก็เลยบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะแล้วเวทแล้วการเนาะแล้วภาวะพวังเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเวทที่แม่น้องแตนนี่นะบ่ทันแล้วคักอะนะ อันยังเวทหนึงเวทที่อีพอนี่นะ ก็คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วเก็บข้าวแล้วเก็บข้าวเก็บน้ำมานะประมาณเดือนหนึ่งเดือนสองกะแม่น้องแตนก็สิได้มีเวอีเวนึงนะเพราะว่าแจกข้าวหาเพิ่นน่ะนะกะไปได้แต่แม่น้องแตนก็สิได้เก็บเงินร่มเว้นก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราจะแจกไว้แต่ว่าเราบ่ทันเรามีเงินนะการมีรายเวอยู่พี่น้องเอ้ยกะแม่น้องแตนก็สิได้ขอปิดคลิปเลยเนาะ คลิปนี้กะแม่น้องแตนก็ได้เอาซ้ำนี้ละกะคลิปหน้าพอกันไหมแม่น้องแตนก็ขอขอบมกขอบเจอหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆผู้เลือกเข้ามาเบิ่งกันใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องแตนแน่พอได้มี กำลังใจอีกคลิปต่อไปแน่พอได้มีกำลังใจสู้ๆต่อไปเนาะเดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ขอตัวพักผ่อนก็เพราะว่าเมื่อเช้านี่แม่น้องแตนตื่นตั้งแต่ 3 โมงเช้าพี่น้องเอ้ยได้มาเตรียมของลงวัดนะเดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ไปพักผ่อนก่อน